ทุกทุกเดือนสอบถามเขาเลย
สวัสดีครับ
ว่าการการเงินมันจ่ายแบบนี้ใช้ได้บ่
สวัสดีปีใหม่ครับทุกท่านครับมื้อนี้ก็วันที่
แต่ว่าเขาก็ตีเขาบัญชีของคือเก่าแหละ
สี่ มกรานะครับ สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับ
มีหลักฐานอย่าง
กับมื้อนี้ครับ
บ่ได้
ฤกษ์งามยามดีครับสำหรับลูกค้าท่านนะครับเนาะ ได้มาส่งรถนะครับ ตัวนี้ก็เป็น L สี่สิบ นะครับ สองแปด นะครับ มื้อนี้เราอยู่อำเภอม่วงครับมื้อนี้ อำเภอโอ้ยบ่แม่นอำเภอหัวตะพานเนาะ
ลูกไผ่ว่าลูกไผ่สองคนผมได้อยู่นี่ หาเงินมาแต่งน้ำ
ก็ปีใหม่นะครับช่วงนี้
คนได้บ่เดือนละพันเฮ็ดนะน่ะ เอาเด้อยู่สวน
ผู้ใดยังหารถบ่ได้นะครับอยากได้รถเนาะก็ ช่วงนี้ครับโปรโมชั่นดีเด้อ ตัวนี้เพิ่นก็เฮ็ดเป็นสวนบัก ไอ้อินทผลัมนะครับ แล้วก็ พุทราสามรสเพิ่นว่า ตัวนี้ก็ช่วงนี้ก็โปรโมชั่นดีนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ ก็สามารถ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับ ก็ออกได้ทุกอาชีพนะครับ แล้วก็บ่ว่าสิอยู่โซนอำเภอใดหรือว่าจังหวัดใดนะครับ ก็ ออกได้นะครับ ออกง่ายนะครับช่วงนี้
นี้ก็ตังค์ที่
ส่งประเมินผ่าน
เอาไปแลกเดี๋ยว
อินเทอร์เน็ตนะครับ ลูกค้าบ่ต้องเข้ามาแล้วก็ได้ก็ได้นะครับ เพราะว่าอยู่อำเภอใดหรือว่าจังหวัดใดนะครับ ตัวนี้ครับ ก็คลิปนี้ครับ เอาไว้ส่ำนี้ล่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็รอชมอีกนะครับ
มันก็ไม่อ่อน
ว่าผมสิไปโซนอำเภอใดหรือว่าจังหวัดใดนะครับผม
เห็นตะเพียนขึ้นยังอยู่ไข่ อารมณ์โคตรดี
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ
ก็ก็ก็นั้นแอมพร้อนละไอ้ คือแม่สาเหตุ